สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Dopaiherr วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกันถึงความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์เรื่อง Warfare ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะเล่าถึงเหตุการณ์ในช่วงปี 2006 ในประเทศอิรักช่วงที่กองทัพสหรัฐเข้าไปในประเทศอิรักนะครับ หน่วยซิลหน่วยหนึ่งเนี่ยได้รับภารกิจสอดแนมแล้วก็สังเกตการณ์เพื่อเป็นหน่วยสนับสนุนของนาวิกโยธิน ซึ่งหน่วยซิลหน่วยนี้ก็แบ่งออกเป็น 2 ทีมเป็น Alpha 1 กับ Alpha 2 โดยทั้ง 2 ทีมเนี่ยจะซุ่มอยู่คนละตึกคนละอาคาร แต่ว่าก็อยู่ไม่ไกลกันนัก ซึ่งระหว่างทำภารกิจสอดแนมแล้วก็ดูสถานการณ์อันแสนน่าเบื่อเนี่ย พวกเขากลับถูกโจมตีด้วยกองกำลังของข้าศึกที่มีจำนวนมากมาย จากภารกิจสอดแนมที่ดูเหมือนจะง่ายๆ มันกลับกลายเป็นขุมนรกที่พวกเขาต้องเอาชีวิตรอดออกไปให้ได้ และพวกเขาจะทำได้หรือไม่ต้องไปติดตามรับชมในเรื่อง Warfare ต้องบอกว่าเป็นหนังสงครามที่มันผิดคาดไปนิดนึงนะสำหรับผมอะผิดคาดในที่นี้คือคิดว่ามันน่าจะแบบแอคชั่นตูมตามถล่มทลายแบบ Black Hawk Down อะแต่ว่าพอได้ดูจริงๆเนี่ยมันไม่เชิงแบบนั้นอะถามว่าหนังเนี่ยมันเดือดไหมมันเดือดมันดุดันไหมมันดุดัน แต่อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันไม่ได้ให้อารมณ์หนังแอคชั่นแบบที่เราคุ้นเคยแบบที่เราเคยดูแบบคุ้นชินอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นหนังสงครามที่แบบไม่ได้เชิดชูความเป็นฮีโร่ไม่ได้ทำให้คนดูเนี่ยเห็นภาพของการเป็นฮีโร่อะไรทำนองนั้นอะแต่มันทำให้คนดูเนี่ยเห็นว่าภายใต้ชุดทหารภายใต้เสื้อเกราะเนี่ยเขาก็คือคนคนหนึ่งอะพวกเขากลัวได้พวกเขาเจ็บได้พวกเขาถูกยิงได้พวกเขาตายได้อะไรอย่างนั้นอะซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามันอาจจะผิดคาดนิดนึงแต่ว่ามันเป็นการผิดคาดที่ผมรู้สึกชอบนะ พอพูดถึง Black Hawk Down เนี่ยมันก็อดจะเทียบกันเล็กๆไม่ได้นะคือในเรื่อง Warfare เนี่ยมันจะต่างกับเรื่อง Black Hawk Down ตรงที่ว่า Warfare เนี่ยมันเล่า scope อยู่ที่ทีมทีมนึง มันไม่ได้เล่าแบบ Black Hawk Down ที่เล่าถึงภาพใหญ่ๆใช่ไหมมีทีมนู้นทีมนี้มีหลายๆหน่วยหลายๆทีมอะไรอย่างนั้นอ่ะฉะนั้นในเรื่อง Warfare เนี่ยหนังมันแบบกระชับมากอ่ะมันสั้นมากอ่ะแค่แบบชั่วโมงครึ่งอ่ะ แต่ว่าในความกระชับอ่ะมันเป็นความกระชับที่แบบทั้งดุเดือดดุดันแล้วก็แบบอึดอัดระทึกขวัญมันให้ความรู้สึกกดดันแบบเหมือนเราไปอยู่ตรงนั้นกับกลุ่มทหารกลุ่มนี้เลยอ่ะซึ่งการบิวอัพอารมณ์คนดูเนี่ยอันนี้ผมชอบมากๆเลยนะคือถ้าไม่นับฉากเปิดเรื่องที่ไอ้พวกกลุ่มทหารมันนั่งดูวิดีโอแอโรบิกกันเนี่ยแล้วก็ ร้องเพลง Call on Me ตามวิดีโออ่ะอันนี้คือช่วงที่แบบมันผ่อนคลายที่สุดของหนังแล้วอ่ะที่เหลือคือมันจะแบบอึดอัดมันจะแบบกดดันไปซะทุกอย่าง พอทีม Alpha One มันหา location มันหาจุดซุ่มหาจุดสังเกตการณ์ได้แล้วอะแล้วบรรดาตัวละครในทีมนี้เขาก็นั่งทำหน้าที่ของตัวเองไปไอ้คนซุ่มก็ซุ่มไปไอ้คนที่คอยสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างทีม1ทีม2กับส่วนกลางก็ทำไป ไอคนจดบันทึกก็จดไป คือแบบสถานการณ์ในเรื่องอ่ะมันดูจะเรียบง่ายมันดูจะไม่มีอะไรเลยเว้ยออกจะน่าเบื่อซะด้วยซ้ำสำหรับทหารนะแต่ว่าความรู้สึกกดดันเนี่ยมันก็ระอุอยู่ในฉากนั้นน่ะแล้วคือแบบตัวละครมันก็ไม่ได้ไปไหนเนื้อเรื่องมันก็ไม่เดินไปไหนใช่ป่ะคนดูมันจะรู้สึกแบบอึดอัดอะครั่นเนื้อครั่นตัวประมาณว่าแบบเอากูเนี่ยออกจากสถานการณ์นี้ทีเถอะเพราะว่าเราจะสัมผัสได้ถึงความตึงเครียดที่แบบมันค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดอะซึ่งตรงเนี้ยผมชอบมากๆเลยนะมันเป็นการบิวอารมณ์บิวอัพอารมณ์ที่แบบช้าแต่ชัวร์ น้อยแต่มากอะไรทำนองนั้นน่ะซึ่งสำหรับผมนะส่วนตัวเนี่ยชอบมากๆแล้วพอระเบิดลูกแรกมันดังขึ้นเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยครับนรกแตกเสียงกระสุนเสียงปืนเสียงระเบิดเสียงการตะโกนสั่งอะไรคือแบบมาเต็มอ่ะซึ่งงานด้านเสียงประกอบงาน sound design เนี่ยอันนี้ผมก็ชอบนะคืองานเสียงแน่นๆงานเสียงหนักๆเนี่ยมันเหมาะกับการชมในโรงหนังจริงๆอ่ะเพราะงานเสียงเนี่ยบอกเลยมันทั้งหนักมันทั้งแน่นมันแบบงานละเอียดจริงๆอ่ะ แล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างนึงนะคืออย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วแหละว่าตัวหนังเขาไม่ได้เชิดชูความเป็นฮีโร่ความเก่งกล้าสามารถแบบหนังฮอลลีวูดอ่ะแต่มันคือการสะท้อนภาพของ ทหารที่เขาคือคนคนนึงอ่ะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยผู้กำกับร่วมก็คือเรย์เมนโดซาที่เขากำกับร่วมกับอเล็กซ์การ์แลนด์ใช่ไหมซึ่งเรื่องนี้ตอนต้นเรื่องเขาก็บอกแล้วว่าสร้างจากความทรงจำเพราะว่าเรย์เมนโดซาเนี่ยก็เคยไปรบที่อิรักก็คือสร้างจากความทรงจำของเขานั่นแหละฉะนั้นมันจะมีใครสะท้อนภาพของทหารในสนามรบได้ดีเท่ากับทหารผ่านศึกล่ะฉะนั้นภาพที่เขาจะสะท้อนภาพที่เขาจะสื่อออกมาในเรื่อง Warfare เนี่ยก็คือภาพของทหารที่ไม่ใช่ฮีโร่แต่เป็นคนธรรมดาที่มีเลือดเนื้อเหมือนกันมีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกันซึ่งการนำเสนอภาพของทหารในมุมแบบนี้เนี่ยอันนี้ผมก็รู้สึกชอบนะเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นอีกหนึ่งรสชาติอะของการเป็นหนังแอคชั่นเป็นหนังทหารหนังสงครามอะไรอย่างนั้นอะแล้วก็ในส่วนของการแสดงเชื่อเถอะว่าหลายๆคนที่เห็นหน้าวิลพอร์เตอร์หรือว่าเห็นหน้าโจเซฟควินเนี่ยก็น่าจะคิดแล้วว่าไอ้สองคนเนี้ยมันต้องเป็นแบบตัวนำอะเป็นตัวแบกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในเครดิตนักแสดงสองคนนี้ก็น่าจะแบบมีชื่อเสียงสุดแล้วแต่กลายเป็นว่าพอเรื่องมันดำเนินไปถึงจุด turning point ของเรื่องที่รถหุ้มเกราะโดนระเบิดอะกลายเป็นว่าตัวละครวิลพอร์เตอร์ก็สติแตกไปเลยคือในฐานะผู้นำหน่วยอะกลายเป็นว่าไม่สามารถสั่งการออกคำสั่งอะไรได้เลยอะส่วนโจเซฟควินที่โดนระเบิดบาดเจ็บสาหัสที่ขาก็แบบร้องโหยหวนทั้งเรื่องอะคือแบบเฮ้ยผิดคาด <laughs> นึกว่าจะมาเป็นพระเอกเป็นแบบตัวเดินเรื่องตัวนำเรื่องแต่กลายเป็นว่าพอถึงช่วงกลางเรื่องนี่คนนึงสติแตกอีกคนนึงบาดเจ็บสาหัสทำอะไรไม่ได้แต่ตรงนี้ก็ต้องชมงานแสดงของทั้งคู่นะโดยเฉพาะโจเซฟควินที่แบบร้องโหยหวนได้ใจอ่ะ ในส่วนข้อเสียเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าตัวหนังเนี่ยมันค่อนข้างสั้น แล้วก็ตัวหนังก็ไม่ได้บอกเล่าอะไรมากนัก คือมาถึงเนี่ยเริ่มเรื่องปุ๊บก็จับคนดูโยนเข้าไปร่วมทีมหน่วยซิลหน่วยนี้เลยอ่ะคือเข้าใจป่ะจู่ๆก็แบบจับคนดูไปอยู่ในสถานการณ์นั้นเลยอ่ะโดยที่ไม่ได้บอกเล่าปูมหลังไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวอะไรมากนักอ่ะซึ่งถ้าว่ากันตรงๆนะในแง่ของเรื่องราวเนื้อหาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะเพียงแต่ว่า ไอ้ข้อดีด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศหรือว่างานด้านเสียงการบิ้วอารมณ์คนดูอะไรพวกเนี้ยมันดีงามมันโดดเด่นจนกลบข้อเสียเล็กๆได้ ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับภาพรวมเรื่อง Warfare ใครที่แบบต้องการหาหนังสงครามที่ให้อารมณ์เรียวๆดุเดือดดุดันเหมือนพาคนดูเข้าไปอยู่ในกลางสมรภูมิเนี่ยแต่ก็ยังไม่ลืมที่จะ ใส่ความเป็นมนุษย์ลงไปส่วนตัวนะผมก็แนะนำเรื่องนี้เลยคือสำหรับคนอื่นเนี่ยผมไม่รู้นะว่าจะถูกจริตหรือเปล่าแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมันโดนเส้นโดนจริตผมมากๆก็เป็นหนังแอคชั่นสงครามยุคใหม่ที่ผมแนะนำครับผมแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ ถูกอกถูกใจไปทุกคนนะครับใครที่ดูแล้วเนี่ยชอบไม่ชอบตรงไหนก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ Dopaiherr ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ